If you don't wanna see me dancing with somebody.
สวัสดีครับเพื่อนๆก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคริสติดดวงนะครับ เราก็ก้าวเข้าสู่ อี พี ที่สองแล้วนะครับผม โดย อี พี นี้เราจะมาในเรื่องของความรักอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งเราจะมาในหัวข้อนะครับ เอ่อ ในหัวข้อที่ว่ารักครั้งนี้จะเลิศหรือจะร่วงนะครับผม โดยที่วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Pick a Card กันเหมือนเดิมนะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่กองนะครับผม โดยที่กองแรกนะครับ จะเริ่มจากทางนี่ซ้ายมือนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ก็จะเป็น Joan of Arc นะครับ เป็นเอ่อเหมียวชาน เป็นเอ่อ Green Tara นะครับ แล้วก็เป็น The Black Madonna นะครับ ก็วิธีการเล่น Pick a Card นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับทำสมาธินะครับ ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับผมที่เราเคารพนับถือนะครับผม แล้วก็ให้เลือกนะครับ กองไพ่นะครับ จากความรู้สึกของเราเลยว่าความรู้สึกแรกอะครับที่มันปรากฏนะครับว่าเราจะเลือกกองไหนนะครับผมโดยไล่อย่างนี้นะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่นะครับผม เมื่อทำสมาธิเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำนายเลยนะครับผมในหัวข้อที่ว่ารักครั้งนี้จะเลิศหรือจะร่วงนั่นเองนะครับผมโอเคเพื่อนๆเริ่มทำสมาธิได้เลยนะครับ โอเค ผมก็จะถือว่าเพื่อนๆทำสมาธิกันเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละกองเลยดีกว่านะครับ อ่ะ เราจะเริ่มต้นที่กองแรกนะครับ สำหรับใครที่เลือกกอง Joan of Arc เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกองอื่นก่อนนะครับ จะย้ายมา เออ นะครับ ก็คือในเรื่องของเอ่อความรักหรือว่าการอ่านไพ่นะครับ จะเป็นการอ่านไพ่โดยทั่วไปนะ ซึ่งถ้าอะไรที่มันตรงมันใช่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ส่วนอะไรที่มันไม่ดีหรือว่ามันยังดูไม่ใช่ตัวเราเนี่ย ให้เรามองว่ามันเป็นการอ่านแบบ ทั่วๆไปนะครับผม ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงคนใดคนหนึ่งนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าดวงของเรานั้นน่ะมีความแตกต่างกันนะครับผม ก็จะเป็นภาพรวมแล้วกันของความรักนะครับ ว่าจะเลิศหรือจะร่วงนะครับผม แล้วถ้าร่วงเนี่ยมันมีวิธีแก้ยังไงนะครับ ให้ความรักที่มันแบบ ไม่ดีนะครับ กลับมาดีได้นะครับผม อ่ะ เราก็เริ่มมาที่กองแรกนะครับ นี่ Joan of Arc นะครับ ไพ่สวยมากเลยนะครับ เป็นไพ่เอ่อ เหมือนเป็นนักรบนะครับของทางอังกฤษนะนะครับผม โอเค เรามาดูกันนะครับ โดยไพ่กองแรกที่จะใช้เนี่ยนะครับ จะเป็นไพ่พรหมยานนะ ก็จะมาดูนะครับว่าไพ่พรหมยานจะขึ้นอะไรบ้างนะครับ ปึ๊บ โอ้โห โมรานะครับ เอ่อพระเกศมงคลนะครับ แล้วก็พระเสาร์ โอ้ ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ส่วนไพ่ทาโร่นะครับ จะได้ไพ่ เอ่อ Beyond Judgment นะครับ เอ่อ ได้ไพ่ โอเคแปดเหรียญนะครับ ขยับไพ่มานิดนึง ครับ แล้วก็จะมีไพ่ต่อไปก็คือ โอเค The World นะครับผม แล้วก็ Man of Wands นะครับ โอเค ขยับจัดนิดนึงนะฮะ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมใช้นะครับ จะมีไพ่พรหมยาน ไพ่ทาโร่นะครับ แล้วก็ไพ่ของทางทิเบต หรือว่าไพ่เป็นไพ่พระพุทธเจ้านิกายมหายานนะครับ ซึ่งไพ่ประกอบก็คือ โอ้นะครับ เป็น Wisdom Lake Queen นะครับ อันนี้นะครับ มันเป็นการแก้ไขปัญหาโดยการใช้สติปัญญา ไม่ใช้อารมณ์นะครับ แล้วก็ทางไพ่พระพิฆเนศเขาบอกว่า โอ้ sustenance นะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ personal transformation นะครับ แล้วสุดท้ายจะเป็น อืม generosity นะครับ คือการอ่านภาษาอังกฤษนั้นเราก็จะแบบ สะกดไปงูปลาปลานะครับ แต่ว่าเอ่อในเรื่องของพลังงานหรือว่า ไพ่แนวโน้มไพ่ที่มันบอกเนี่ย สิ่งที่เด่นชัดนะ เรามาจับคีย์กับไพ่พรหมยานก่อนก็คือ นี่เลยโมรานะครับ แปลว่าความรักของเนี้ยของเราเนี่ยในเบื้องต้นนะครับ เราต้องดูว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเขามีแฟนแล้วหรือยัง เออหรือว่าเรากำลังเจอกับรักสามเศร้าอยู่หรือเปล่า นะครับ เพราะว่าดูพลังงานของไพ่ทั้งหมดเนี่ยเขารู้สึกเหมือนอยากจะให้เราอะแก้ไขปัญหาโดยใช้สติปัญญาไม่ลุ่มหลง ในเรื่องของความรักมากจนเกินไป หมายความว่าอะไรบางครั้งเนี่ยเอ่อพอเรามีความรัก มักจะตาบอดนะครับพอเราตาบอดปุ๊บไม่ว่าแฟนเราจะทำไม่ดียังไงเขานอกใจเรายังไง เราก็จะมองว่าไม่เป็นไรแล้วเราก็มานั่งทุกข์ใจอย่างเทพเสา นะครับผมเลยมองว่าคนที่เลือกกองเนี้ยความรักถ้าสมมุติว่าเรามีแฟนมาแล้วเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าด้วยนะครับผมถ้าพูดกว้างๆก็คือถ้าไม่เกิดขึ้นกับ เอ่อตัวแฟนเราก็อาจจะเป็นเราเองหรือเปล่าที่มีคนเข้ามาเช่นเรามีแฟนอยู่แล้วก็มีอีกคนนึงเข้ามาทำให้เราเกิดการหวั่นไหวนะครับหรือใครที่กำลังคุยกับ เอ่อคนอื่นคือยังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แต่แค่เริ่มมีคนเข้ามาเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วย นะครับผม โอ้ถือว่าเอ่อความรักครั้งนี้ต้องใช้การพิจารณาไตร่ตรองดูให้ดีเลยว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ย เราคบกับคนคนนี้เรามีทุกข์หรือสุขมากกว่ากัน นะครับเพราะว่าจากการที่พลังงานในไพ่หรือว่าความหมายของไพ่ที่มันสื่อออกมามันจะออกแนว ค่อยๆคิดค่อยๆใช้ปัญญาในการแก้ปัญหามองทุกอย่างตามความเป็นจริงนะครับไม่ได้มองไปตามอารมณ์และใช้ความรู้สึกแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะรู้ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยมัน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 เป็นเรื่องของ feeling เนาะมันเป็นเรื่องของใจมันไม่ใช่เรื่องของหัวสมองเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาเหตุผลเนี่ยมาวัดในเรื่องของความรักได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เลือกกองหนึ่ง Joan of Arc เนี่ยแล้วเจอเรื่องรักสามเศร้าจริงๆก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับให้ค่อยๆใช้สติปัญญาพยายามหักห้าม ใจหรือว่าหักห้ามอารมณ์นะครับ ถ้าสมมติเกิดขึ้นที่เราเราก็ต้องมองว่าเฮ้ยเรามีแฟนอยู่แล้วนะเราไม่ควรที่จะไปนอกใจคนอื่นเพราะว่าการสร้างเวรสร้างกรรมเนี่ยก็จะทำให้เอ่อชีวิตเราหรือว่า เอ่อดวงของเราไม่ดีนะมันคือการสร้างบาปนั่นเองนะครับหรือถ้าใครที่แฟนกำลังนอกใจอยู่เนี่ยผมก็จะให้กำลังใจว่าขอให้เข้มแข็งนะถ้าคุณยังรักเขาอยู่เนี่ยก็อาจจะลองให้โอกาสเขาก็ได้นะครับ ให้โอกาสเขาดูว่าเฮ้ยเขาจะสามารถเลิกได้ไหมนะครับถ้ามันไม่ได้จริงๆยังไงเราก็ต้องถอยออกมานะครับแต่สำหรับใครที่เข้มแข็งแล้วเลือกที่จะออกมาเลยเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าด้วยไพ่ The World เนี่ยกับไพ่ที่มันขึ้นมาทั้งหมดเรามองว่าความรักเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วในภายภาคหน้าเนี่ยจะต้องดีแน่นอนนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ การใช้อารมณ์นะครับในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยในกองที่หนึ่งเนี่ยความรักถามว่าจะเลิศหรือจะร่วงจริงๆแนวโน้มมันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของรักซ้อนนะนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับความใจร้อนความแบบไม่ค่อยมีเหตุมีผลนะครับเพราะว่าไพ่เขาขึ้นมาเตือนว่าเออ อยากให้เอ่อมีเหตุมีผลในเรื่องของความรักหน่อยไม่ได้ใช้อารมณ์อย่างเดียวนะครับผมและอย่างหนึ่งก็คือคนที่เลือกกองนี้นะครับบางครั้งเนี่ยคู่หรือแฟนเราอาจจะอยู่ไกลกันพอมันอยู่ไกลมันมีระยะทางเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเกิดการหวั่นไหวหรือฝั่งตรงข้ามหรือแฟนเราหวั่นไหวไปเจอรักซ้อนรักสามเศร้าได้นะครับผม ก็เอ่อใครที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ให้ระมัดระวังนะ เลิศหรือร่วงอืมผมขอผมมองเป็นกลางๆแล้วกันว่ามันมีเกณฑ์ที่จะร่วงถ้าสมมุติว่ามันมันไปต่อไม่ได้มันเจอรักซ้อนจริงๆมันเจอปัญหาจากอารมณ์ความรู้สึกที่มันหนักมากจริงเราก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ move on นะครับแต่ถ้า เรา ปรับตัวหรือแฟนปรับตัวหรือเราหักห้ามใจที่จะไม่ให้เกิดรักซ้อนได้เนี่ยความรักพอมันพ้นไปนะมันก็จะเลิศนั่นเอง นะครับอันนี้จึงตอบเป็นกลางๆว่าอุปสรรคปัญหาในเรื่องความรักของคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยมีแน่นอนแล้วที่มันโชว์เด่นสุดคือเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าเลยนะครับรองลงมาจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความใจร้อนนะครับความที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลในเรื่องความรักซึ่งจะส่งผลให้เนี่ย เอ่อเกิดปัญหาเรื่องของความรักได้นะครับอีกอีกนัยยะหนึ่งนะครับบางทีเราเป็นคนชอบบังคับแฟนหรือว่าชอบตัดสินคนรักของเรามากเกินไปนะว่า บางทีเขาต้องอย่างงู้นสิเขาต้องอย่างนี้สิเขาต้องอย่างนั้นสิแต่สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นการตอบสนองความต้องการของเราล้วนๆนะครับบางครั้งอาจจะอยากให้ทุกคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยเปิดใจนะครับแล้วก็ยอมรับในตัวตนของแฟนเราด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับความรักเนี่ยมันมีร่วงด้วยร่วงจากอะไรร่วงจากรักสามเศร้านะครับผมไม่เกิดขึ้นกับคู่ของเราก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรานี่แหละที่เราไปซ้อนคนอื่นนะครับวิธีการแค่คือต้องมีสตินะครับแล้วก็พยายามนึกถึงบาปบุญคุณโทษเอาไว้นะครับเพราะว่าการที่ เรานอกใจแฟนนะครับมันเป็นการสร้างบาปนะครับมันไม่ดีนะครับหรือถ้าเราเจอแฟนนอกใจเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจให้เข้มแข็งนะถ้ายังรักเขาอยู่นะอย่างที่บอกตอนแรกคือเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องหัวใจมันไม่ใช่เรื่องของเหตุผลหรือสมองเนี่ยก็อยากจะให้แบบโอเคถ้าคุณยังให้โอกาสเขาแล้วก็ลุ้นว่าเขาจะเลิกกับฝ่ายตรงข้ามไหมถ้าเขาเลิกได้ความรักต่อไปของคุณจะดีเลยแต่ถ้ามันไม่ได้เราต้องยอมรับความจริงนะเราต้อง move on ออกมานะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกองที่สองกันดีกว่าว่าเขาจะว่ายังไงว่าความรักครั้งนี้จะเลิศหรือจะร่วงนะครับผม อ่ามาแล้วนะครับกองที่สองนะครับสำหรับคนที่เลือกน้องเหมียวชาญนะครับสวยมากเลยนะครับ เป็นเอ่อเกี่ยวกับเรื่องความเมตตาปราณีเนาะก็สวยงามนะครับใบนี้ก็จะดูแบบเหมือนหมวยจีนๆหน่อยนะเรามาดูพลังงานกันนะครับว่าความหมายของไพ่รวมๆนะครับจะเป็นยังไงแล้วก็อย่างที่บอกคือมันเป็นการอ่านโดยภาพรวมนะซึ่งผมจะใช้วิธีว่าเราเปิดไพ่ในหลายสำรับเนี่ยแล้วมันจะส่งพลังงานบางอย่างมาบอกว่าเฮ้ย ความรักของคนที่เลือกกองเนี้ยเป็นยังไงอยู่นะครับดีหรือไม่ดีมีอะไรต้องแก้ไขไหมนะครับเราจะเริ่มต้นกันที่ไพ่พรหมยานเหมือนเดิมนะครับใบแรกนะครับจะเป็น โอ้ทศกัณฐ์ออกรบนะครับ ใบที่สองนะครับ โอ้ พญาสุครีพนะครับใบสุดท้ายนางสีดาโอ้โห ไพ่คือชัดชัดมากนะ ชัดมากจริงๆนะครับอ่ะมาดูยิปซีกันบ้างนะครับไพ่ทาโร่เขาบอกว่า โอ้โห Seven of Cups นะครับ คือตอนที่เลือกไพ่เนี่ยจะบอกว่าเราแบบไม่ได้ set up นะครับคือเราสับจริงๆคือถ้ามันขึ้นไม่ดีแสดงว่า มันต้องเป็นปัญหาแน่นอน นะครับแล้วก็ไพ่ Eight of Wands นะครับแล้วก็มี The Fool นะครับโอเค แนวโน้มโสดมาสูงมากนะครับแล้วก็ Guide of Swords นะครับ อ่าแล้วก็มาดูไพ่ของทางมหายานนะครับ ขึ้นไพ่ว่าเอ่อคูเบรานะครับ อืม โอเค เป็นเป็นเอ่อ ไพ่ที่เกี่ยวกับ เอาชนะอุปสรรคปัญหาแล้วก็ความอดทนอดกลั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูไพ่พิคเนตกันบ้างนะครับ เอ่อ concentration นะครับ แล้วก็ Empowerment นะครับผม แล้วใบสุดท้ายจะเป็น Revelation อืม พลังงานมันออกมาในรูปแบบของแบบ เลิศหรือร่วงรู้ไหม ต้องตอบว่าร่วงเลยนะ เพราะว่า เราจะดูจากไพ่พรหมญาณเป็นหลักนะครับ ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบเนี่ยเขาบอกเลยว่า ถ้าคุณกำลังมีความรักอยู่แปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแฟทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนนะ อาจจะถึงขั้นแบบไล่ออกจากบ้านเลยอะหรือแบบทะเลาะเกรี้ยวกราดอารมณ์รุนแรง อาจจะถึงขั้นทำลายร่างกายเลยนะ ยังไงก็ขอให้มีสติกันมากๆนะครับ แล้วก็ถามว่าสาเหตุเพราะอะไร มันเป็นคนร้อนนะครับ คนร้อนคือเราร้อนแฟนก็ร้อน นิสัยมันเหมือนกันมากเกินไป อาจจะเป็นคนที่มีความจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นแล้วมันเหมือนแบบ ทนไม่ไหวอะแล้วก็ไพ่ที่มันต่อมาคือไพ่นางสีดาเนี่ย มันแปลได้เลยว่าโสดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองเนี่ย ก็คือมีความหมายว่าถ้าเราไม่มีสติไม่สามารถยับยั้งอารมณ์ที่จะปะทะกับแฟนได้อะคุณมีสิทธิ์สูงมากที่จะโสดนะครับผม บางอย่างเนี่ยคุณมีทิฏฐิมานะเยอะเกินไป คุณมีอีโก้เยอะเกินไปเนี่ยทำให้เกิดปัญหาในเรื่องความรักนะครับ แล้วก็อารมณ์ค่อนข้างรุนแรงด้วยนะครับ อยากให้แบบมีสติให้มากๆเลยคนที่เลือกกองสองนะครับ เพราะรู้สึกว่ามัน มันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะแล้วก็ความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาถึงขั้นเลิกลากันได้เลยนะครับผม แล้วก็เลิกเสร็จก็ต่างคนไปต่างใช้ชีวิตเลย ดูดิครับไพ่เนี่ยคนจะชกกันเห็นไหม ไพ่ทศกัณฐ์มันคือไพ่การต่อสู้มันคือไพ่การทะเลาะเบาะแว้งอะไพ่นี้เขาเลยขึ้นไพ่ที่มันเป็นการแก้ปัญหาหรือการอดทนอดกลั้นหรือแบบมีสติปัญญานะครับ หรือว่าใช้สติใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์ เพราะว่า มันอารมณ์มันจะปะทะคือกองแรกนะมันยังคือรักซ้อนเนาะแต่กองนี้มันการทะเลาะเบาะแว้งมันคือการที่แบบ โอ้โหแบบว่าค่อนข้างมีปัญหานะแต่คีย์ของมันก็คือถ้าเรามีสติใจเย็นยับยั้งชั่งใจได้นะครับทุกอย่างจะจบนะ เออเพราะว่า อย่างที่บอกความรัก บางครั้งเนี่ยมันใช้อารมณ์มากกว่าความเอ่อใช้อารมณ์มากกว่าสติอยู่แล้วแต่ถ้าเรามีสตินะครับหรือว่าเรายับยั้งชั่งใจที่จะแบบไม่พูดอะไรที่ทำร้ายคู่ของเราหรือว่าไม่ไม่กระทบกระทั่งกันมากจนเกินไปเนี่ยปัญหาพวกนี้มันจะไม่มานะครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องให้ระวังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกองนี้มันค่อนข้างชัดเจนและพลังงานชัดเจนมากเกี่ยวกับการแบบต่อสู้เกี่ยวกับอารมณ์ร้อนการทะเลาะเบาะแว้งอาจจะรุนแรงไปถึงการแบบทำร้ายร่างกายซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แบบไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่าการที่เราทะเลาะกันเนี่ยมันก็เป็นการสร้างกรรมแล้วนะครับถ้าเรายิ่งทำร้ายร่างกายตบตีกันเนี่ยโอ้โหกรรมมันยิ่งเดินแล้วเราจะต้องเกิดมาเจอกันมาทะเลาะกันอย่างเงี้ยไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาตินะครับก็อยากให้ ทำอะไรมีสตินะครับใจเย็นๆแล้วก็ถ้าทะเลาะหรือว่าพลาดไปแล้วก็มาขอโทษกันนะนะครับผมถ้ามีสติได้จากไพ่ที่เตือนตรงนี้นะครับ เรามองว่ามันจะพอกู้กลับมาได้ จะไม่โสดเหมือนเนี่ยนางสีดาหรือ The Fool เนี่ยโอ้โห รู้สึกเลยว่ะแล้วไพ่ดูดิความรู้สึกของไพ่มันเป็น feel อุปสรรคปัญหา แล้วเราอยากจะแบบออกจากปัญหาในเรื่องความรักอะ่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองเนี้ย เราคิดว่าอาจจะมีปัญหาหรือประสบอุปสรรคในเรื่องของความรัก อยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะมีสติให้มากนะครับ ทะเลาะกันก็อย่าใช้กำลังนะ ให้ใช้เหตุผลนะครับผมก็กองที่สองก็จะสั้นๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากองที่สามจะเป็นยังไง คือเปิดมาเนี่ย กองหนึ่งกองสองเนี่ยมันค่อนข้างแบบมีอุปสรรคทั้งคู่เลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าในการเล่นรอบเนี้ย เราจะเจอแบบ เอ่อ กองที่มันแบบโอ้โห happy ที่สุดจริงหรือเปล่านะครับผม มากองที่สามนะครับคือพระโพธิสัตว์ทาราหรือว่าท่านทาราเขียวนะครับ เป็นพระโพธิสัตว์ของทางพุทธศาสนานิกายของมหายานนะครับผม นะเป็นแบบเกี่ยวความเมตตากรุณานะครับผม ค่อนข้างสวยแล้วก็ไพ่ค่อนข้างดู happy เลยนะครับสำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความหมายของไพ่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นการอ่านแบบทั่วๆไปเท่านั้นนะ เรามันจะตรงแบบบางทีอ่ะมันจะตรงกับเรา เพราะเราอ่านแบบกว้างเลยนะครับผมแล้วก็ ส่วนใครที่ตรงแล้วมีวิธีแล้วเราบอกวิธีแก้ไปก็อยากให้ปรับนะ เพราะบางครั้งเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยมันต้องใช้สติเนาะใช้เหตุผลเข้ามาด้วยนะครับ ใช้แต่อารมณ์ไม่ได้นะ เราจะมาเริ่มต้นที่ไพ่พรหมยานเหมือนเดิมนะครับ ใบแรกก็คือ โอ้ท้าววิรุฬปักษ์นะครับ อ่าเห็นไหมท้าววิรุฬปักษ์ใบที่สองพระทักษะนะครับ ใบที่สาม พระแม่ธรณีนะครับเนี่ยกองเนี้ยแม่งโคตรคิดมากเรื่องของความรักเลย มีความรักนี่น่าจะคิดมากนะครับผมอ่าไพ่ทาโร่นะครับ Guide Wands นะครับอืมดีนะครับ แล้วก็ Four of Swords นะครับสี่ดาบนะครับผมเหมือนคนนอนพักอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ Seven of Cups นะครับกำลังมองเข้าไป ในแบบถ้วยรางวัลหรือร้านหนังสือนะครับใบสุดท้าย The Star นะครับ ถือว่ากองนี้ดีนะ สองกองแรกนี้แบบโอ้โหยิ่งกองที่สองนี้พังเลยนะครับ กองที่สามนี้มามาดีนะครับ มาดูไพ่ของทางเอ่อมหายานบ้างนะครับ โอ้ เดลกาเดอะวอลเกตอันนี้คือพระแม่ทุรคานั่นเอง นะครับมันตีได้หลายอย่างนะ ตีเรื่องแบบอารมณ์ร้อนก็ได้ หรือตีเรื่องการงานหน้าที่ภาระก็ได้นะครับไพ่พระพิฆเนศนะครับ Harmony อ่าดีเลยครับ ไพ่เอ่อ capacity of love เอ่อ capacity to love อ่าดีนะครับ แล้วก็ไพ่สุดท้ายคือ enlightenment อ่ะโอเค พลังงานรวมๆมันรู้สึกถึงอะไรรู้ไหม มันเป็นพลังแห่งความคิดมากก่อน มันเปิดมาที่ท้าววิรุฬปักษ์ก่อน แปลว่าตัวเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ไม่ไว้ใจคู่ของเรา หรือคู่ของเราก็อาจจะทำอะไรพลาดมาทำให้เรารู้สึกว่ายังไม่ไว้ใจอะนะครับผมแล้ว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 ตัวตนเราจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างคิดวิตกกังวลมากในเรื่องของความรักด้วยนะครับถ้าพูดรวมๆในคำถามของการเล่น Pick a Card ที่ว่าเออความรักครั้งนี้ครับผมจะเลิศหรือจะร่วงนะอันนี้ตอบว่าเลิศนะนะครับเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยความรักของคนสองคนยังประคองกันไปได้อยู่แต่ว่าสิ่งที่เราโฟกัสอะจะโฟกัสไปเรื่องของการงานการทำมาหากินเรื่องเงินมากกว่าในตอนนี้ในเรื่องความรักมันจะเป็นเรื่องรองลงมาแล้วในใจเราก็ไม่อยากกังวลว่าเขารักเราไหมเขาดีกับเราจริงหรือเปล่าเอ๊ะหรือเขาคิดไม่ดีกับเราไหมซึ่งจริงอ่ะไม่มีอะไรเลยนะครับเราคิดมากไปเองทั้งนั้นนะครับถ้าจะเตือนในกองเนี้ยเรื่องอุปสรรคปัญหามันจะเป็นการคิดมากของไม่ฝ่ายเราก็ฝ่ายเขาอ่ะแบบว่าอยู่ดีก็ไม่ไว้ไว้ไม่ไว้ใจเราก็มาซะงั้นหรือว่าคิดมากหรือว่าแบบคิดเยอะซึ่งการคิดมากคิดเยอะเนี่ยนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งได้นะครับคนที่เลือกกองนี้อาจจะต้องต้องรู้จักในการแบบปล่อยวางนะครับผมแล้วก็ไพ่ค่อนข้างดีแบบไพ่ค่อนข้างไพ่พักผ่อนไพ่เกี่ยวกับเรื่องการงานไพ่ The Star ก็คือรู้สึกว่าคนที่เลือกกองนี้น่าจะเป็นคนที่แบบได้คู่ที่ดีนะแล้วก็คู่อาจจะหน้าตาดีหรือคู่เป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อในเรื่องของไพ่พระแม่ธุรคาที่ขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกของผมเนี่ยมันคือการงานนะครับคือการทำงานนั่นเองแปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่าคนสองคนรักกันอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ตอนนี้อาจจะแค่โฟกัสในเรื่องงานหรือเรื่องอื่นนะครับผมทำให้เอ่อความใส่ใจในเรื่องของความรักหรือคนรักมันน้อยลงนะครับหรือคนที่เลือกกองนี้เวลาทำงานหรือหรือเราแบบอยู่กับงานจะทำงานเหมือนคนบ้างานอะทำงานเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแบบเอ้าลืมดูคู่ตัวเองลืมเท็กซ์ไปหาลืมทักทายลืมบอกสวัสดีอะไรพวกเนี้ยมันจะมันมันจะทำให้คู่รักเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเธอไม่สนใจเราหรอเธอแบบว่าเออสนใจแต่งานแต่ซึ่งจริงแล้วเราสนใจเขานะอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นการที่แบบคิดมากในเรื่องของความรักซึ่งจริงไม่มีอะไรเลยนะครับผมถ้ามันผ่านไปเอ่อปรับความเข้าใจกันนิดๆหน่อยๆคือเติมความหวานให้กันบ้างชวนกันไปกินข้าวไปเที่ยวบ้างนะครับหรือไม่ก็แบบว่าเอ่อคุยกันเนี่ยเคสของเนี่ยคือแค่คุยกันจบเลยทุกอย่าง happy นะครับเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความเอ่อความรักที่สุขสมหวังได้แล้วก็คนที่เลือกกองนี้ผมมองว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงนะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ด้วยถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ส่วนใครเออที่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์นะครับในไพ่ The Star แล้วก็ความสัมพันธ์ทั้งหมดผมมองเลยอดทนหน่อยคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะครับผมถือว่าเป็นกองที่ดีมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากองที่สี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม คือเมื่อกี้กำลังอัดอยู่แล้วแบบมีคนโทรเข้ามาครับผมก็เลย เฮ้ยมันตัดไปนะครับ นี่ก็ เราไปตั้งโหมดเครื่องบงเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เรามาดูกันว่ากองที่สี่นะครับในเรื่องของความรักเนี่ยจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับ ซึ่งไพ่เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับสวยดีนะครับ คือ The Black Madonna นะครับ เป็นแม่อุ้มลูกนะครับ เหมือนอารมณ์แม่เลี้ยงเดี่ยว <laughs> หรือเป็นกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าดีนะ แล้วก็ ดูแบบมีพลังมี power นะครับ เป็นผิวสีเนาะสวยงาม happy นะครับ ปึ๊บโอเค อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าพลังงานหรือว่าความหมายของไพ่นะครับในเรื่องของความรักว่ารักครั้งนี้จะรุ่งหรือจะร่วงนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นที่เหมือนเดิมนะครับไพ่พรหมยานนะครับ โอ้โห หนุมานกับนางเบญจกายนะครับ ท้าวทัตรสนะครับ แล้วก็รจนาสังทองอืม น่าสนใจน่าสนใจ นะครับ น่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปไพ่ทาโร่นะครับ Ace of Coins นะครับ โอเค เหมือนคนกำลังทำอะไรอยู่นะ แล้วก็ Two of Swords พลังงานมันดีนะครับ แล้วก็ The Hangman นะครับ เป็นคนเหมือนกำลังกระโดดน้ำนะฮะ คือมันเป็นความรักที่ดูเลือกไม่ได้อะนะ แล้วก็ Eight of Wands อ๋อ โอเค เข้าใจ เรามาดูไพ่ผมเอ่อไพ่มหายานนะครับ ขึ้น อ๋อ A Devotee นะครับ Offering of Gift of Song นะครับ มันเหมือนแบบว่า อืมเขาเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีเดียว นะครับ แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศนะครับขึ้น openness นะครับ เป็นการเปิดใจนะครับ แล้วก็ไพ่ splendor นะครับ แล้วก็ไพ่ อืม prosper prosperity นะครับ prosperity คือลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้นะครับ มาพลังงานมันเหมือนพลังงานของคนที่ เออแบ่งเป็นสองแบบ อันดับแรก คือมีคนเข้ามาเยอะแล้วยังเลือกไม่ถูก นะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างชาติต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม แล้วเราอาจจะแบบรู้สึกยังไม่ชอบเขาอยากดูดูไปก่อน ยังไม่ได้อยากมีความรัก กับอีกอีกอันนึงมันเป็นอะไรรู้ไหมโฟกัสเรื่องงานไม่สนใจความรักเลย คือความรักรุ่งหรือร่วงเนี่ยอาจจะตอบว่า ไม่รุ่งและไม่ร่วงคือกูไม่แคร์นั่นเองนะครับ เราแบบความรักก็ ยังไงอะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ เราไม่ได้โฟกัสมากนักนะครับ เรามีสิ่งอื่นที่เราแบบต้องคิดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คนประเภทนี้คือบ่นจะมีแฟนก็มีเลยนะ แต่ถ้าบ่นจะไม่มีก็ไม่มีนะครับ ในเรื่องของดูไพ่พรหมยานนะครับหนุมานกำลังเป็นจกายเป็นไพ่ของชายมากรักเนี่ย มันบ่งบอกอะไร ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็คือจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็คืออาจจะเจอแฟนเจ้าชู้ อย่างเงี้ยครับเป็นไปได้ แต่ว่าพลังงานที่มันส่งออกมาเนี่ยมันมองได้สองประเด็นคือหนึ่ง คนที่เลือกกองเนี้ยอาจจะเคยเจอความทุกข์ใจหรือว่าเคยเจอคนเจ้าชู้มาก่อนทำให้เกิดกำแพงด้านความรักทำให้เราเป็นคนไม่แคร์กับอีกอย่างหนึ่งโอ้โหกูมีเสน่ห์นะช่วงเนี้ยคนเข้ามาหลายคน เลือกไม่ถูกนะครับผมจะมีสองประการเลยคนที่เลือกอันนี้นะครับเลือกไม่ถูกเพราะอะไรเพราะขึ้น Two of Swords นะครับเป็นการที่แบบ เลือกไม่ถูกอ่ะกูก็เลยโอเคกูนิ่งละกูไม่เลือกใครเลยก็ได้หรือว่าตอนนี้กูยังสับสนอยู่ว่าจะเลือกใครดีนะครับผม คีย์ของกองเนี้ยให้ใช้เวลาเป็นตัวตัดสินนะครับ คือ ปล่อยเวลาไปเรื่อยๆ ทุกอย่างมันจะเหมือน openness อะมันจะเปิดเผยออกมาเองว่า สมมติถ้าตรงนี้มีเสน่ห์คนเข้ามาหาเราเยอะ ใครที่แม่งอยู่กับเราได้ อย่างเช่น สมมติว่าตอนนี้เดือนนี้มีคนเข้ามาสามคน นะครับ แบบเรามีเสน่ห์เลย โอเค ไม่ตกลงปรงใจกับใครเลยคุยไปเรื่อยๆ แล้วลองวัดดูอีกสัก สองสาม เดือนว่าใครมันยังอยู่กับเราอ่ะ ก็อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะ หรือ มันจะมีการแบบมีคู่แบบฟลุกๆสำหรับคนที่มีคนเข้ามาเยอะนะ อยู่ดีมันจะคัดคนน่ะ คือเหมือนดวงที่มีคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วแบบเขาเลือกคู่ให้อ่ะ เราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่สวยหรือฮอตนะครับผม แล้วก็มีคนเข้ามาเยอะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คู่ของเราก็อาจจะเหลือ แค่คนเดียว เพราะว่าถูกคัดออกด้วยแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม แล้วก็ข้อดีคือถ้าได้ถ้าได้มีคู่นะ คนที่เลือกกองเนี้ย ความรักจะเลิศเหมือนกัน เพราะว่าจะแบบว่าได้คู่บุญนะครับผม แต่ดูนะดูด้วยพลังงานรู้สึกว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักเท่าไหร่ นะครับผม อาจจะรู้สึกว่ายังเป็นช่วงแบบ สนุกกับการคุยหลายคน หรืออีกคนในกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นประเภทแบบว่า กูความรักมันทุกข์ว่ะ สนใจเรื่องงาน โฟกัสเรื่องงานดีกว่า เออ อย่างนี้เลยนะครับ เรายังมีภาระหน้าที่ที่เราต้องทำ นะครับผม เป็นคนที่แบบ เออ ถ้าคำแนะนำของไพ่คือเขาอยากให้เปิดใจอะนะ คือความรักอาจจะมีเข้ามาแต่คุณต้องเปิดใจ คุณต้องเลือกนะ เราจะไม่สามารถคบใครหลายคนหรือว่า เออแบบ มองหรือดูใครหลายคนพร้อมกันได้นะครับ เขาอยากให้เลือกนะครับ ส่วนคนที่ถ้าเข้าเกณฑ์ที่แบบว่าเคยมีอุปสรรคในปัญหาเรื่องความรักมาก่อนแล้วเนี่ยก็อยากให้เปิดใจนะ เพราะรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาตอบว่าดีเลย นะครับผมเหมือนแบบ เออเหมือนไพ่นะครับ The Magician เหมือนเป็นเป็นการประทานโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรที่มันได้มาฟลุกๆอ่ะ เออดีดีนะครับผม ถามว่าคำตอบของกองเนี้ยมันต้องตอบว่าอะไร แบ่งเป็นสองประการนะครับสำหรับประการแรกคือหนึ่ง ความรักของคนกลุ่มนี้มันจะไม่เลิศและไม่ร่วง เพราะว่าไม่แคร์คือกว่าจะมีกำแพงด้านความรัก แล้วกูไม่สนใจกูเป็นโสดก็ได้ นะครับ กับสองนะครับ มีคนเข้ามาเยอะเลย อันเนี้ยจะรุ่งหรือร่วงแหละอยู่ที่ตัวเราแหละเพราะอะไรคนกลุ่มนี้แม่งเลือกได้ไงเหมือนแบบเลือกที่ถ้าเลือกที่จะมีคู่อ่ะดี เลิศ แต่ถ้าเลือกที่จะไม่เอาคู่ก็อาจจะร่วงก็ได้ นั่นแหละครับผมมันเลยเป็นสองมุมนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันต้องต้องโดนใครสักคนที่ต้องมีคนที่มีความรู้สึกแบบนี้อยู่ในในสังคมในนี่แน่นอนเลยนะครับผมก็จบไปแล้วกับกองที่สี่นะครับผมในเรื่องของเอ่อรักครั้งนี้จะเลิศหรือจะร่วงนะครับผม ก็โอเคนะครับผมใครที่มีคำถามหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจริงก็สามารถเมนไว้ใต้คลิปนะครับหรือว่าสงสัยในการอ่านไพ่หรือว่ายังไงนะครับผมแล้วก็การอ่านเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นการอ่านโดยทั่วๆไปนะเป็น general นะอาจจะแบบ ไม่ได้ตรงหรือโดนดวงใครทุกคนมันจะเป็นการอ่านแบบรวมๆนะครับผมแล้วก็ อ ในเรื่องของดวงนะครับมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะขึ้นอยู่กับบุญและกรรมการกระทำของเรานะครับเราก็อยากให้เป็นคนดีนะถ้ามีความรักก็อยากให้ซื่อสัตย์นะครับผมหรือถ้ามันทุกข์จริงๆเนี่ยพยายามกั้นใจออกมาให้ได้แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับคนที่ยัง ยังประสบปัญหาเรื่องความรักนะครับส่วนใดที่มีความสุขก็ยินดีด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็มีโควิดเนาะก็อยากให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพให้ดีวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าต่อไปเราจะมาเล่นกันในหัวข้ออะไรนะครับผมสวัสดีครับ
If you don't wanna see me dancing with somebody.